Then it's your chance to be ruthless.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 26 ในบทที่ 14 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วรีโต้งก็กำลังปะทะกับองค์ชายเก้านะ แล้วก็มีผู้อาวุโสในตาดำโผล่มาเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
Things I won't forget. I use them all to push me to my best.
บทที่ 14 ขาดอีกนิดเดียว หลินต้งผงะไปเมื่อจ้องมองไปที่ผู้อาวุโสในตาสีดำซึ่งเขาจำอีกฝ่ายได้ในอดีตเขาเคยได้รับตราประทับเทวลิขิตกลืนกินมาจากอีกฝ่ายยิ่งไปกว่านั้นผู้อาวุโสคนนี้ก็เป็นผู้ครอบครองคนก่อนอีกด้วย ท่านผู้อาวุโสหลินต้งกวาดมองโดยรอบทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าร่างนั้นนั่งอยู่โดยมีร่างแสงนับไม่ถ้วนอยู่รอบตัวจากนั้นเขาก็ตระหนักได้อย่างฉับพลันว่านี่คือปฏิฐานของจอมยุทธสำนักต้าวางแห่งนี้ยิ่งกว่านั้นแม้ว่าพวกเขาจะตายและหายไปจากโลกพวกเขาก็ยังคงตั้งมั่นที่จะปกป้องสำนักของตนอย่างสุดกำลัง แกไอ้ผีเน่าเมื่อองค์ชายเก้าเห็นภาพนี้การแสดงออกก็เปลี่ยนไปจากนั้นเขาจ้องมองผู้อาวุโสในตาดำก่อนที่จะพูดว่า แกผนึกข้าไว้นับพันปีแต่แกคิดว่าจะสามารถฆ่าได้งั้นเหรอ ข้ายังมีชีวิตอยู่แม้เวลาผ่านไปแต่แกได้กลายเป็นธุลีไปแล้ว เดี๋ยวนะ อ๋อคิดว่าใครจะชนะงั้นเหรอ ผู้อาวุโสในตาสีดำมององค์ชายเก้าที่หัวเราะสายแก่ใจก่อนที่จะมีรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาหลังจากนั้นเขาก็ย้อนยืนขึ้นก่อนที่จะโค้งคำนับหลินต้งช้าๆร่างแสงจำนวนนับไม่ถ้วนก็โค้งคำนับด้วยเช่นกัน เราทุกคนเต็มใจช่วยเจ้าสังหารปีศาจน้ำเสียงโบราณกระจายไปทั่วท้องฟ้าจากนั้นลำแสงกว้างหมื่นจั้งก็ปะทุออกมาจากภายในร่างพวกเขาท่ามกลางแสงส่องสว่างซึ่งแทรกซึมอยู่บนท้องฟ้าเกิดเป็นละลอกคลื่นหลุนหุยทรงพลังเป็นอย่างยิ่งขณะเดียวกันดวงตาสีดำของหลินต้งก็มีสายฟ้าหลั่งไหลออกมาลูกศรสีดำสั่นไหวเบาๆความหนาแน่นของคลื่นหลุนหุยกระจายออกแสงรุ่งโรจน์ก็แพร่ไปทั่วร่างตัวธนู ความผันผวนที่น่ากลัวซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดซ่านออกมาอย่างช้าๆในความเป็นจริงมิติลึกลับถึงกับสั่นคลอนอย่างรุนแรงเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากลูกศรสีดำการแสดงออกของหลินต้งก็เปลี่ยนไปเช่นกันเนื่องจากเขาตระหนักได้ว่าจอมยุทธนับไม่ถ้วนจากสำนักต้าวางได้มอบเจตจำนงสุดท้ายของพวกเขาฝังลึกลงไปในลูกศรสีดำยิ่งกว่านั้นเจตจำนงนี้ยังบริสุทธิ์อย่างยิ่งพวกเขาต้องการทำลายองค์ชายเก้าที่ทำลายบ้านเมืองของพวกเขาให้สิ้นซาก ข้าไม่คิดเลยว่าความตั้งใจของพวกเขาจะทรงพลังแม้ผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปีกรีนต้องถอนหายใจขณะเดียวกันไอเยือกเย็นค่อยๆรวมตัวกันภายในดวงตาของเขาในที่สุดลูกศรสีดำในมือก็เล็งเป้าไปที่องค์ชายเก้าที่มีสีหน้าเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆท่านผู้อาวุโสเมื่อก่อนท่านได้ส่งมอบตราประทับเทวลิขิตให้ข้าก็ถือเป็นหนี้บุญคุณใหญ่หลวงวันนี้ข้าจะล้างแค้นให้สำนักของพวกท่านทุกคนเองท่าทางของหลินต้งเยือกเย็นและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆพื้นที่ข้างหลังผันผวนก่อนที่คลื่นลึกลับจะทะลุผ่านอวกาศมาถึงในที่สุดก็ครอบคลุมลูกศรสีดำจนทั่วทันใดนั้นคลื่นหลุนหุยบนลูกศรสีดำก็ถูกซึมซับเข้าไปทั้งหมด นี่เป็นลูกศรสีดำที่ดูธรรมดาทว่าเมื่อองค์ชายเก้าตระหนักได้ว่าถูกเล็งเป้าเอาไว้ร่างเขาก็สั่นไหวขณะเดียวกันความสยองขวัญที่หาได้ยากก็พร่าในดวงตาของเขายามนี้เขาตรวจพบกลิ่นแห่งความตายที่แท้จริงกลิ่นแห่งความตายที่เข้มข้นขนาดนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยพบมาก่อนแม้แต่ตอนที่เผชิญหน้ากับผู้อาวุโสในตาดำไอ้บ้าแกจะเปิดศึกมรณะกับข้าจริงๆเหรอทำไมเราไม่ถอยกันคนละก้าวเล่าองค์ชายเก้าเปล่งเสียงร้องอย่างดุเดือดหลินต้งจ้องมองอย่างเฉยเมยจากนั้นริมฝีปากก็ขยับพ่นความเย็นชาคำหนึ่งที่ฟังได้ชัดเจนเฮ้อ ไอ้งั่ง องค์ชายเก้าอึ้งไปแต่ท่าทางก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วก่อนจะพูดว่าไอเด็กเหลือขอแกเลือกเส้นทางที่ยากกว่าทางออกที่ง่ายคิดว่าตัวเองจะสามารถฆ่าได้งั้นเหรอไม่เจียมกะลาหัวเสียงร้องเคร่งขรึมดังขึ้นรัศมีปีศาจมหึมาก็กวาดออกมาจากร่างของเขาเกราะจักรพรรดิปีศาจบนร่างสั่นอย่างรุนแรงก่อนที่จะมีสัญลักษณ์แปลกๆมากมายปรากฏบนตัวเกราะขณะเดียวกันร่างขององค์ชายเก้าก็เริ่มขยายขนาดในเวลาไม่กี่วินาทีต่อมาก็กลายเป็นปีศาจยักษ์ยิ่งกว่านั้นรัศมีปีศาจของเขาก็แทรกซึมเข้าไปในท้องฟ้าทำให้ดวงอาทิตย์ไร้แสงเลยทีเดียวรินต้องจ้องมององค์ชายเก้าซึ่งเร้ารัศมีปีศาจถึงขีดสุดก่อนแววตาเฉียบคมกระทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนิ้วมือซึ่งจับสายธนูแน่นเริ่มสั่นขณะเดียวกันเลือดก็ไหลออกมาและหยดลงไปตามคันธนู มิติด้านหน้าของลูกศรเริ่มยุบตัวลงแม้ว่ารินโต้จะยังไม่ได้ยิงธนูออกมาแต่ดูเหมือนว่าสถานที่ทั้งหมดไม่สามารถต้านทานแรงกดดันที่น่ากลัวนี้ได้ ไปรินโต้งพึมพำในใจจากนั้นนิ้วมือซึ่งยึดแน่นบนธนูก็ปล่อยออกมาพร้อมกับริ้วเลือด ว้าวเสียงคมชัด หาที่ใดเปรียบดังก้องไปทั่วท้องฟ้าขณะที่ลูกศรสีดำฉีกผ่านมิติว่างเปล่าราวกับมังกรดำภายในลมหายใจเดียวก็ไปอยู่ต่อหน้าองค์ชายเก้าแล้วโคกเสียงต่ำแผ่สนั่นดังออกมาจากลำคอจากนั้นรัศมีปีศาจทรงพลังก็พวยพุ่งก่อนที่จะกลายเป็นประตูปีศาจที่ดูน่ากลัวหลายบานที่เบื้องหน้าองค์ชายเก้าปังปังปังแต่ว่าการป้องกันที่อยู่ที่ยิ่งใหญ่นั้นก็ถูกทำลายลงอย่างง่ายดายด้วยลำแสงสีดำภายในเวลาไม่กี่ลมหายใจรัศมีปีศาจมหึมาก็ยุบตัวลงก่อนที่องค์ชายเก้าจะทันขยับตัวลูกศรสีดำก็กระแทกร่างของเขาต่อหน้าสายตาที่แคบลงของตนเอง เสียงโลหะถูกปล่อยออกมาอย่างแผ่วเบาตามด้วยรอยแตกจำนวนมากปรากฏบนชุดเกราะของเขาในที่สุดลูกศรสีดำก็ทะลุเกราะจักรพรรดิปีศาจอย่างไร้ปราณีก่อนที่มันจะทะลวงร่างองค์ชายเก้าไป ปัง องค์ชายเก้ากระเด็นไปหมื่นจ้างที่ข้างหลังเวลาเดียวกันเกราะจักรพรรดิปีศาจบนร่างก็แตกออกอย่างต่อเนื่องขณะที่เสียงร้องแหลมน่าสังเวชเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อก็ปะทุออกมาจากปากของเขาร่างองค์ชายเก้าในที่สุดก็กระแทกลงกับพื้นร่างนั้นชุ่มโชกไปด้วยเลือดดำจากนั้นเขาค่อยๆก้มหัวลงมองชุดเกราะจักรพรรดิปีศาจที่พังทลายใบหน้าเกิดความไม่อยากจะเชื่อในอดีตผู้อาวุโสในตาดำซัดพลังทุกอย่างที่มีใส่แต่ก็ล้มเหลวในการทำลายเกราะนี้ทว่าตอนนี้กลับถูกทำลายโดยลูกศรลูกเดียวจากหลินตงชุดเกราะจักรพรรดิปีศาจที่ได้รับพระราชทานมาจากฮ่องเต้ยี่มัวแตกหักจริงงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงองค์ชายเก้าพึมพำกับตนเองอึดใจแววตาก็เปลี่ยนเป็นโหดเหี้ยมแต่เขาเพิ่งจะขยับร่างก่อนที่จะเปล่งเสียงกรีดร้องน่าสังเวชทันใดนั้นก็เห็นแสงกลุ่มหนึ่งแผ่ออกมาจากภายในร่างปังปังปัง เมื่อแสงเหล่านั้นประทุขึ้นสายฟ้าก็ระเบิดตูมตามภายในร่างขององค์ชายเก้าทว่าก่อนที่เสียงฟ้าร้องจะดังขึ้นสีหน้าของเขาก็ซีดลงมากรัศมีอ่อนแอลงอย่างรวดเร็วบูมเมื่อเสียงระเบิดสุดท้ายดังออกร่างขององค์ชายเก้าก็ระเบิดออกอย่างแรงเลือดปีศาจสาดกระเซ็นไปทั่วผืนทำให้ผืนดินเหนียวเหนอะจนน่าขยะแขยงเลือดปีศาจเจิงนองขณะเดียวกันก็มองเห็นลำแสงปีศาจพยายามจะเล็ดลอดลงไปในพื้นดิน ข้าบอกไว้แล้ววันนี้แกต้องตายเสียงไม่แยแสของหลินต้งดังขึ้นจากนั้นเขาก็โบกมือก่อนที่แสงสีขาวอบอุ่นจะปะทุขึ้นจากนั้นเปลี่ยนเป็นประกายแสงหุ้มด้วยแสงสีดำอ่อนแอเอาไว้ชา เมื่อถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีขาวหมอกสีขาวก็ลุกขึ้นจากแสงสีดำในทันทีเสียงกรีดร้องน่าสังเวชตามมาอย่างรวดเร็วแสงสีขาวค่อยๆหดลงมองเห็นร่างปีศาจขนาดฝ่ามือร้อยอยู่ภายในนี่คือองค์ชายเก้าทว่าไม่ได้ดูกร่างและน่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วหลินต้งจ้องมองไปที่องค์ชายเก้าซึ่งถูกห่อหุ้มไปด้วยแสงสีขาวก่อนที่จะถอนหายใจพลังชีวิตของยี่มัวมีความพิเศษแท้จริงความเป็นจริงอีกฝ่ายยังคงสามารถอยู่รอดได้แม้จะผ่านการโจมตีที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือกระทั่งร่างปีศาจถูกทำลายถ้าหนีไปได้ก็มีแนวโน้มว่าพวกมันจะค่อยๆฟื้นตัวใน100 ปีไม่น่าแปลกใจเลยว่าแม้แต่เจ้าแห่งตราประทับโบราณทั้ง8ก็แทบจะฆ่านักรบกองทัพสางโลกันระดับกษัตริย์เหล่านี้ไม่ได้นั่นเป็นเพราะยี่มัวเป็นเหมือนแมลงสาบที่ฆ่าไม่ตายตอนนี้องค์ชายเก้าก็ตกอยู่ในมือของเขาเพียงเพราะใช้ปณิธานที่หลงเหลือของจอมยุทธนับไม่ถ้วนสำนักต้าวางนั่นเอง จัดการแกให้สิ้นซากที่นี่ก็คงช่วยลดภาระในสงครามมหายุทธที่จะมาถึงได้มากเลยสินะรินต้องยิ้มบางต่อหน้าองค์ชายเก้าซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีขาวจากนั้นเขาก็ยื่นมือออกไปตราประทับเทวลิขิตอัศนีและกลืนกินปรากฏบนฝ่ามือเขาตราประทับทั้งสองประกบซ้ายขวาและบีบองค์ชายเก้าเอาไว้ ยังไม่พอลินต้องพึมพำครู่หนึ่งจากนั้นเห็นการรวมตัวนี้เขาก็เรียกศิราต้าวางหูแผ่นหินลอยเหนือร่างองค์ชายเก้าจากนั้นโถงฟ้าพิศวงก็ตามออกมาพุ่งไปที่เบื้องล่างแก เมื่อองค์ชายเก้าเห็นภาพนี้การแสดงออกก็เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงวัตถุเทพทั้ง4ชิ้นนี้มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมที่จะจัดการยี่มัวดังนั้นแม้ว่าเขาจะมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งแต่เขาก็ยังรู้สึกผวาในขณะนี้รินต้งไม่สนใจเขากำมืออีกครั้งก่อนที่หินสืบทอดจะเผยออกมาในที่สุดก็ยิงแสงสีขาวเข้าสู่นั้นเข้าสู่องค์ชายเก้านะโอเควัตถุทั้ง5เปล่งแสงประกายจ้าจากนั้นก็เชื่อมต่อกันก่อนที่แสงสีขาวจะเริ่มหดตัวอย่างช้าๆไม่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 แสงสีขาวบีบอัดเล็กลงมามากขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันองค์ชายเก้าที่ถูกประกบอยู่ภายในก็มีขนาดเล็กลงมากเรื่อยๆเสียงกรีดร้องคมชัดและอนาถดังขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเพราะเมื่อไรที่เขาได้รับการชำระล้างด้วยวัตถุเทพทั้ง5นี้เขาจะต้องตายอย่างแน่นอนแม้จะมีพละกำลังมหาศาล ทว่ารินต้งเมินต่อเสียงร้องน่าสังเวชขององค์ชายเก้าเขาค่อยๆหลับตาลงในที่สุดแสงสีขาวก็หดลงจะมีขนาดเท่าเมล็ดข้าวจากนั้นก็ระเบิดออกมาเสียงดังละลอกคลื่นซึ่งไม่สามารถอธิบายได้แพร่กระจายคลื่นใหญ่นับร้อยจ้างกวนตัวบนพื้นดินด้านล่างก่อนเป็นซากปรักหักพังที่สมบูรณ์ในที่สุดหลินต้งก็ลืมตาเขามองไปที่แสงสีขาวกระจัดกระจายรอยยิ้มโล่งอกก็ปรากฏบนใบหน้าซีดขาวของเขาในที่สุดเขาก็สามารถสังหารองค์ชายเก้าแห่งกองทัพสางโลกันได้ เฮ้ยเป็นความท้าทายมากเลยทีเดียวรินต้องสะบัดแขนก่อนที่เขาจะเก็บวัตถุเทพทั้ง5ไว้ในร่างชนชั้นกษัตริย์ของกองทัพสางโลกันน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งแม้จะถูกบังคับให้อยู่ในสภาวะเช่นนี้ก็ยังคงต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อกำจัดพวกมันทั้งหมด ผู้อาวุโสปีศาจตัวนี้ถูกสังหารแล้วความปรารถนาของท่านก็สำลิดผลแล้วรินต้องเงยหน้ามองร่างที่เปล่งประกายที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจากนั้นก็มองผู้อาวุโสในตาดำก่อนจะพูดเบาๆทุกร่างบนท้องฟ้าโค้งคำนับเวลาเดียวกันความยินดีก็ปรากฏบนใบหน้าของผู้อาวุโสในตาสีดำขอบใจสหายน้อยข้าไม่มีอะไรที่จะตอบแทนบุญคุณยิ่งใหญ่ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือคารวะขอบคุณอย่างจริงใจ บนท้องฟ้าร่างผู้อาวุโสในตาดำและคนอื่นๆก็เริ่มสลายทันใดนั้นจุดแสงลึกลับก็ก่อตัวขึ้นลอยเข้าหาหลินตงเขายื่นมือออกมาสัมผัสกับจุดแสงเบาๆทันใดนั้นร่างก็สั่นไหวก่อนที่ความปิติยินดีจะเพิ่มในสายตานี่คือแก่นแห่งวิถีหลุนหุยเหรอ จุดแสงกระจายเต็มท้องฟ้าราวกับตกอยู่ในความฝันเล็กน้อยละรอกคลื่นหลุนหุยอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ดวงตาของคนเฝ้ามองพร่ามัวไป รินต้องนั่งเงียบๆจ้องมองไปที่แสงที่ปกคลุมท้องฟ้าความตื่นเต้นพวยพุ่งจากจุดที่ลึกที่สุดของดวงตาเขาสัมผัสระดับหลุนหุยมาก่อนแต่ก็ยังมีระยะทางระหว่างระดับนี้อยู่โอกาสนี้น่าจะร่นระยะทางให้สั้นลงเป็นอย่างมากแก่นแห่งวิถีหลุนหุยเหล่านี้ถูกทิ้งไว้โดยจอมยุทธนับไม่ถ้วนของ ของจอมยุทธสำนักต้าหว่าง แม้ว่าพวกเขาจะจบชีวิตลง แต่ทุกคนยังคงคอยปกป้องสำนักโดยไม่เสื่อมคลาย ตอนนี้ผู้ทำลายสำนักของพวกเขาถูกสังหารไปแล้ว พวกเขาก็วางใจลงได้ เมื่อจิตใต้สำนึกเริ่มหายไป ก็เหลือทิ้งไว้เพียงแก่นวิถีแห่งหุลุนหุย แม่นางเจียงเสีย นี่เป็นโอกาสทอง อย่าได้พลาดเล่าลินต้งมองเจียงเสียบนยอดเขาและพูดยิ้มยิ้ม เจียงเสียพยักหน้า นางลูบหัวเล็กของเจียงหญิงหญิงแล้วนั่งลง นางตระหนักดีถึงแก่นแห่งวิถีหลุนหุยเหล่านี้ว่ามีความสำคัญต่อตนเองมากแค่ไหน อีกฝั่งหนึ่ง เจียงหญิงหญิงก็นั่งอยู่บนหินข้างๆ มือเล็ก ก็เท้าใบหน้า พรางสายขาราวกับหิมะไปมา ท่าทางดูน่าเบื่อมาก แก่นแห่งวิถีหลุนหุยลอยอยู่ตรงหน้านาง แต่ก็ไม่สามารถดึงดูดความสนใจได้ ทว่ากลับมีแสงลึกลับฉายลึกในดวงตากลมโต ลินต้งนั่งลงบนอากาศ ตอนนี้ร่างเขาราวกับหลุมดำ จุดประกายแสงบนท้องฟ้าพุ่งเข้าหาเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เทลงในร่างกาย จากนั้นรับแก่นแห่งวิถีหลุนหุยไร้ขอบเขตเข้ามาในร่างกาย ความรู้สึกถึงแก่นแท้อันลึกซึ้งก็ก้องกังวานอย่างเงียบๆ ภายในหัวใจ จิตใจที่มั่นคงในตอนแรกค่อยๆเลือนลาง ภายใต้การเซาะของแก่นแห่งวิถีหลุนหุย ดูเหมือนว่าเขาจะตกอยู่ในสภาพคลุมเครือ ทว่าก็ยังไม่สามารถเข้าไปได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นวิธีเดียวก็คือ ดิ่งลึกลงไปในความรู้สึกนี้ ค่อยๆทำความเข้าใจทีละเล็กละน้อย ที่นี่เป็นพื้นที่มืดมิดไร้แสงสว่าง ความชั่วร้ายไม่มีที่สิ้นสุดไหลเอื่อยอยู่ในความมืด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นของโลกใบนี้ มีโคมไฟสีแดงโลหิตหลายดวงอยู่ท่ามกลางความมืด ตะเกียงเหล่านี้บางเหมือนกระดูก ไอปีศาจไร้ขอบเขตกระจายเมื่อถูกเผาอย่างช้าๆ ทันใดนั้น โคมไฟดวงหนึ่งก็กระพริบอย่างกระทันหัน ไฟปีศาจที่มีแต่เดิมค่อยๆลดลง ก่อนที่จะดับอย่างสมบูรณ์ เมื่อโคมไฟดับลงละลอกคลื่นบางจางก็ซ่านออกมาจากส่วนลึกของความมืด มองเห็นร่างสีดำหลายร่างอยู่ในนั้น เจ้าก้าวถูกฆ่าตายแล้ว เสียงแหบห้าวดังกังวานจากภายในความมืดมิด ตาย ฮะ ทำไมซวยอย่างนั้น เขาพูดว่าจะกลับไปจัดการกับผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตกลืนกินคนก่อน จากนั้นก็การสื่อสารหายไป ทว่าโคมโลหิตของเขาก็ยังคงอยู่ ก็ควรจะถูกผนึกไว้เท่านั้น ทำไมก็ถึงถูกฆ่าอย่างกระทันหันกัน เสียงแปลกๆดังขึ้น เขาคงประทะกับศัตรูจัวฉกาจ เจ้าก้าวก็มีเกราะจักรพรรดิปีศาจ เป็นเรื่องยากมากสำหรับจอมยุทธธรรมดาที่จะฆ่าเขาได้ เราค้นหาที่อยู่ของเขาตลอดหลายปี แต่ก็หาไม่เจอ ดูเหมือนผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตคนก่อน มีความสามารถพอสมควรเลย อาจจะเป็นเจ้าแห่งตราประทับโบราณพวกนั้นก็ได้ ข้าตรวจพบการคงอยู่ของราชันมิติที่ทวีปยาว ซ้ำยังได้แลกเปลี่ยนกระบวนท่ากันสั้นๆ ก่อนที่จะถอนตัวกลับมา จากเหตุการณ์นั้น ข้าบอกได้เลยว่าพลังของมันกลับมาอย่างสมบูรณ์แล้ว ยังไงพวกเจ้าก็ต้องระวังตัวให้มากเมื่อเร็วๆนี้ เราก็เกือบพลาดท่ากับราชันอัศนี ราชันอัศนีเหรอทำไมเราต้องกลัวมันเล่าหากมันกล้าที่จะมาเราก็ใช้โอกาสนี้กำจัดมันซะ ถ้าราชันอัศนีตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากพวกมันคนอื่นๆก็จะแสดงตัวการเตรียมการของเรายังไม่พร้อมดีข้ากลัวว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะไม่เป็นไปตามหวังถ้าเราต่อสู้ในตอนนี้ แล้วตอนนี้เราจะเอายังไง เวลาใกล้เข้ามาแล้วควรเริ่มแผนของเรา ถึงเวลาลงมือแล้วเหรอหลังจากอดทนมาหลายพันปีข้าละคันไม้คันมือจริงๆเตรียมตัวได้เลยพวกมันจะไม่เหลือความหวังในสงครามมหายุทธครั้งนี้แน่ รัศมีชั่วร้ายในความมืดค่อยๆหายไปตามร่างที่พร่ามัวภายใต้ความเงียบนี้พายุลูกใหญ่ก่อตัวขึ้นช้าๆเพื่อกลืนโลก และแล้ว10 วันก็ผ่านไปหลินต้งถอนตัวออกจากสภาวะสมาธิลึกดวงตาที่เปิดขึ้นมองเห็นแสงพร่าๆพลางกวาดมองสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยเบื้องหน้า หลินต้งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆขณะที่มองเห็นเริ่มชัดเจนคลื่นหยวนรวมตัวกันในมือที่กางออกของเขาเขารู้สึกถึงระลอกคลื่นหลุนหุยที่อุดมสมบูรณ์กระเพื่อมอยู่ภายใน ความผันผวนนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากทว่าก็ยังไม่ถึงขั้นเต็มที่ของระดับหลุนหุยเสียที เฮ้ย ยังขาดอีกนิดเดียว หลินต้องพึมพำกับตนเองเขารู้สึกได้ว่าตอนนี้ตนเองอยู่ในระยะปลายสุดของระดับจ้วนหลุนอีกเพียงครึ่งก้าวก็จะบรรลุระดับหลุนหุยแล้วเมื่อไรที่เขา ข้ามอีกครึ่งขั้นนี้ได้เขาก็จะขึ้นแท่นเป็นจอมยุทธระดับหลุนหุยตัวจริง แต่ว่าไม่ง่ายเลยที่จะข้ามขอบเขตนี้ไปได้หลินต้งยิ้มบางไม่ได้รู้สึกผิดหวังแม้ว่าเขาจะได้รับโชคมาอย่างมากมายแต่ถ้าระดับหลุนหุยเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าไปถึงจอมยุทธอัจฉริยะนับไม่ถ้วนก็คงจะไม่ล้มเหลวในการสัมผัสไปถึงระดับนี้ของพวกเขา เขารู้สึกว่าในไม่ช้าตนเองก็จะสามารถไปถึงขั้นตอนนี้ได้ ออกจากสมาธิแล้วเหรอเสียงที่นุ่มนวลและอ่อนโยนส่งมาจากระยะไกลๆหลินต้งเงยหน้าขึ้นก็เห็นเจียงเสี่ยมองเขาแบบยิ้มๆดวงตาของนางดูเหมือนจะยังลึกมากขึ้นเห็นได้ชัดว่านางได้รับประโยชน์ค่อนข้างมากเช่นกันหลินต้งพยักหน้ามองไปที่ยอดเขาซึ่งผู้พิทักษ์นั่งอยู่หน่วยท่าทางสลึมสลือนอกเหนือจากนั้นสายตาว่างเปล่าที่เคยฉายในดวงตาอย่างต่อเนื่องลักษณะเหมือนจะบรรเทาอาการแค้นเคืองลงได้หลายส่วน เขาน่าจะได้สติกลับมาอีกครั้งเมื่อฝึกฝนไปเรื่อยๆ เราต้องขอบคุณจริงๆสำหรับสิ่งที่เจ้าได้ทำเพื่อสำนักต้าวางในฐานะผู้สืบทอดข้าขอขอบใจในนามของพวกเขาทุกคนเจียงเสี่ยพูดเบาๆหลินต้งส่ายหัวและพูดว่า สำนักต้าวางเป็นผู้มีพระคุณของข้าด้วยเหตุนี้ข้าจึงได้ทำไปยิ่งกว่านั้นถ้าองค์ชายเก้าหลบหนีไปได้ก็จะกลายเป็นหอกข้างแคร่ของข้าดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าหรอกเจียงเสียยิ้มและผายมือภายในมีแสงสีดำที่ดูเหมือนจะเป็นชุดเกราะที่แตกหักซึ่งสารัศมีชั่วร้ายออกมาอย่างแผ่วเบาดวงตาของหลินต้งแข็งกร้าวขึ้นเมื่อเห็นวัตถุประหลาดนี้ซึ่งก็คือชุดเกราะจักรพรรดิปีศาจ เจ้าฆ่าองค์ชายเก้าได้สิ่งนั้นก็ควรเป็นรางวัลแก่เจ้ายิ่งกว่านั้นข้าเชื่อว่าไม่มีใครสามารถใช้ได้นอกจากเจ้าอีกแล้วเจียงเสียกล่าวไอปีศาจบนชุดเกราะจักรพรรดิปีศาจแข็งแกร่งเกินไปมันอาจเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์สำหรับพวกยี่มัวแต่ไร้ประโยชน์อย่างสมบูรณ์เมื่ออยู่ในมือของผู้อื่น เฮ้ของดีนี่แม้ว่าไอปีศาจจะอุดมสมบูรณ์มากแต่ข้าเชื่อว่าโดยพลังนี้จะช่วยให้ศิราต้าวางหูฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์ถ้าเจ้าโยนเข้าไปในโถงฟ้าพิศวงและปรับแต่งสมัยเสียงสนุกสนานของเหยียนดังขึ้นหลินต้งยกคิ้วศิราต้าวางหูจะกู้พลังได้ทั้งหมดเหรอดูอย่างเคียวเทพรัตติการซึ่งเปรียบได้กับจอมยุทธผ่านภัยพิบัติหลุนหุยขั้นที่หนึ่งหลังจากฟื้นสภาพอย่างสมบูรณ์ส่วนศิราต้าวางหูอยู่ในลำดับที่3ของทำเนียบอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลจะแข็งแกร่งแค่ไหนหากได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์อาจเป็นไปได้ว่าสามารถต่อสู้กับจอมยุทธชั้นนำที่ผ่านภัยพิบัติหลุนหุยขั้นที่2มาแล้วความตื่นเต้นเกิดขึ้นภายในใจของหลินต้งเมื่อความคิดนี้ ผุดขึ้นมาเมื่อได้รับชุดเกราะหักพังนั้นก็โยนเข้าไปในโถงฟ้าพิศวงเพื่อชำระล้างในทันที เราออกจากที่นี่กันเถอะเมื่อจัดการปัญหาของศิราพันปีต้าวางได้หลินต้งก็กวาดตามองไปทั่วและพูดขึ้น เจียงเสียพยักหน้าพลางกวักมือเรียกเจียงหญิงหญิงและวิ่งเข้ามาหาอย่างมีความสุขเนื่องจากพวกนางต้องการให้นางช่วยปราบปรามไอปีศาจดังนั้นเจียงเสียจำเป็นต้องปล่อยนางให้อยู่ที่นี่ตามลำพังเด็กสาวจึงตื่นเต้นมากที่จะได้ออกไปจากที่นี่เสียทีหลินต้งยิ้มเมื่อเห็นภาพนี้เขาสะบัดแขนเสื้อมิติก็บิดเบี้ยวเมื่อทั้งสามลืมตาอีกครั้งก็รู้สึกว่าออกมาข้างนอกศิราพันปีแห่งต้าวางเรียบร้อยแล้ว เจียงเล่ยและคนอื่นๆที่กำลังรออยู่ด้านนอกก็ต่างถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากเห็นกลุ่มของหลินต้งออกมายิ่งเมื่อเห็นรอยยิ้มฉาบนใบหน้าของเจียงเสียเห็นได้ชัดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่นี่ได้รับการแก้ไขแล้ว ท่านเจียงเล่ยปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว ข้าขอตัวกลับไปที่เมืองหลวงก่อนถ้ามีเรื่องอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกได้เลยหลินต้งยิ้มให้เจียงเลยตอนแรกเขาคิดว่าสามารถแก้ปัญหาได้รวดเร็วไม่คาดคิดว่าจะใช้เวลาไปถึง10 วันตอนนี้เขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อได้อีกแล้วเจียงเล่ยตกใจเมื่อได้ยินว่าหลินต้งจะกลับเขาหันควับไปมองที่เจียงเสี่ย ครั้งนี้เราทำให้เจ้าลำบากแล้ว เจียงเสี่ยยิ้ม ดวงตาสวยงามจ้องมองไปที่หลินตง หลินตงยิ้ม จากนั้นก็ยื่นมือออกมาลูบหัวเล็กๆของเจียงหญิงหญิงแล้วพูดว่า ถ้าหญิงหญิงเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆในอนาคต ก็บอกข้าได้เลย ข้าจะช่วยอย่างเต็มกำลัง พี่ใหญ่หลินต้ง เจียงหญิงหญิงคว้าแขวนเสื้อหลินต้งอย่างไม่เต็มใจนัก หลินต้งยิ้มให้อย่างอบอุ่น จากนั้นก็คุยเรื่องเรื่อยเปื่อยอีกสักพัก สุดท้ายเมื่อถึงเวลาเขาก็ทะยานหายไปอย่างรวดเร็ว เจียงเสี่ยยืนนิ่งขณะมองร่างสูงโปร่งที่ไกลออกไป จากนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าก็ค่อยๆจางหายไป ในที่สุดนางก็ถอนหายใจอย่างนุ่มนวล ท่าทางค่อนข้างขมขื่น ถ้าเจ้าชอบเขา ทำไมไม่ชวนให้อยู่ต่อเล่า เจียงเล่ยถามอย่างช่วยไม่ได้ ลูกสาวคนนี้ดื้อรั้นจริงๆ ตั้งแต่ต้นจนจบไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกใดๆออกมาเลย ข้าชอบเขาจะดีกว่า ถ้าข้าทนเก็บความรู้สึกนี้ไว้คนเดียว ยิ่งกว่านั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีกในอนาคตซะหน่อย เจียงเสี่ยยิ้มบาง นางโบกมือเบาๆ ขณะที่หันไปท่าทางที่ปรากฏค่อนข้างอิสระและสบายใจ เจียงเล่ยหัวเราะเสียงขมขื่นเมื่อเห็นสิ่งนี้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 14 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เหมือนมาตามเก็บเลเวล เหมือนอะไรนะ เวลาฟาร์ม quest หลักแล้วก็มาฟาร์ม quest ย่อยใช่ไหมมาตามเก็บเลเวลในเมืองย่อยต่างๆ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.